สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมงานติดตั้งนะครับในรถ Subaru BRZ คันนี้ครับ ป้ายแดงรุ่นใหม่ครับ คันนี้นี่มาติดทั้งระบบเครื่องเสียงแบบ High End เลยครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับผมให้ดูครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ นี่ครับ ทุกอย่างจะถูกฝังเข้าที่สวยงามนะครับ นี่ฮะด้านหลังด้วยครับ ทุกอย่างลงตัวครับ ดุดมาจากโรงงานเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูงานติดตั้งนะครับ คันนี้ครับภูมิใจนำเสนอครับ เห็นรถเล็กๆนะครับ พื้นที่ไม่เยอะครับ แต่เราก็สามารถดีไซน์ครับว่านี่ครับ ชุด power amp ครับของ Ground Zero รุ่น Reference ครับ เป็นแอมป์ตัวท็อปเลยครับของ Ground Zero ครับ เป็น สี่ Channel สอง ตัวครับ ออกมาเป็น แปด Channel ครับ โชว์เห็นวงจรภายในแล้วว่าใช้อุปกรณ์คัดเกรดอย่างดีเลยครับ แล้วเราก็เดินงานด้วยอลูมิเนียมคอนเซปต์ตามแบบฉบับของที่ Mirage Audio ครับ มีไฟ แอล อี ดี หลบสวยงามนะครับ แล้วก็ตู้ sub ครับ เราไว้อย่างนี้ครับ ด้วย sub สิบ นิ้ว Ground Zero ครับ นี่ครับงานสวยงามมากทีเดียวครับ เป็นงาน high-end เลยครับของรถรุ่นนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปฟังในรถกันครับว่าเสียงจะดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับ แล้วผมก็มาอยู่ในรถ Subaru BRZ คันนี้ครับ คันนี้เล่นลำโพงสามทางของ Ground Zero ครับ รุ่น Uranium นะครับ วูฟเฟอร์เข้าช่องประตูครับ เราทำไฟหลบสีฟ้าสวยงามนะครับ แล้วก็ Mid Range Tweeter เห็นไหมครับว่าทุกอย่างโชว์อยู่บนแดชบอร์ดหมดเลยครับ เข้าช่องเดิมแบบนี้เลยครับ แถว front เราใช้ของ Alpine ครับ เรามาดูครับว่าอันแรกก่อนก่อนจะไปฟังเพลงครับ ดูระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ ครับ ผมกดเลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ขึ้นซ้าย ขวาครับ เห็นรอบคันเลยครับ กลับมาปุ๊บจะเห็นด้านหน้าครับ สมมุติผมเข้าเกียร์ถอยครับ นี่ครับ ก็จะไปโชว์ด้านหลังครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถกะระยะในการจอดได้ง่ายขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกันดีกว่าครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนจะฟังเสียงเพลงครับ เรามาดูครับว่าคันนี้เนี่ยก็ยังมีตัว processor ของ Ground Zero นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถจะเลือก Memory ได้ด้วยครับ นี่ครับ เราสามารถปรับ Memory หนึ่ง สอง เราตั้งใจไว้แล้วก็กดเลือกได้เลยครับ แต่ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ Memory หนึ่งครับ เพื่อให้ตำแหน่งคนฟังที่ผมนั่งอยู่เนี่ยได้โฟกัสมากที่สุดครับ เหมือนกับตำแหน่งนักร้องเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยครับ เรามาฟังเพลงที่เป็นเบสก่อนดีกว่าครับ เพลงนี้ครับ จะเปิดกันอย่างกระหึ่มเลยนะฮะ โอเค เสียงแบบนี้ครับ ผมมี ผู้ฟังมานั่งอยู่ข้างๆผมด้วยครับ นี่ครับ เป็นไงน้องสองฟังคันนี้แล้วเปิดเบสเป็นไงบ้าง
Very good สุดยอดครับผม
รู้สึกเหมือนกับตีกลองใบใหญ่ๆนะไหม
มันเร้ามันเร้าใจครับ มันเร้าชอบมาก ขอแอบขึ้นมาฟังนิดนึงฮะ
นี่ฮะ ต้องเรียกได้ว่าการตีกลองเนี่ยทุกอย่างอยู่ด้านบนของเวทีเสียงแดชบอร์ดนี่หมดเลยครับ นี่ครับ โอเค เอาอีกสักเพลงครับ โอเค แล้วเรามาเปิดเพลงตามคำเรียกร้องของวัยรุ่นนะครับ แบบคุณสองครับชอบแนวนี้
เรามาลองดูบ้างนะครับ เรามาลองดูบ้างว่า ถ้าไม่ใช่เพลงที่โชว์ sound อย่างเดียวเป็นเพลงที่เราฟังกันปกตินะฮะ วันนี้เนี่ยเราเอามาสักหนึ่งเพลงที่ beat มันหนักๆนะครับ แล้วลองดูว่าเวลาคุณขับอยู่ในรถเนี่ยมันจะเป็นยังไง ลองแบบเพลงนี้ครับผม เพลงนี้เนี่ยเป็นการใช้เพื่อประกวดการแข่งขันเครื่องเสียงกันเลยนะฮะ เห็นไหมฮะดูความหนักดูความหนัก ไป คุณจะมันแค่ไหนถ้าอยู่ในรถนะฮะ หรืออีกเพลงหนึ่งที่ผมอยากขอ recommend หน่อย ลองดูฟังนี้ครับ Nobody Knows นะครับ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถูกใช้เพื่อการแข่งขัน แล้วลองดูว่ารถคุณซาวดีแค่ไหน องค์ประกอบในรถเนี่ยแยกกันมาก แยกเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเลย มีทั้งความตึบ มีทั้งความใส อยู่ในเพลงเดียวกัน เนี่ยครับ มิติใหม่แล้วคุณจะสามารถสร้าง happiness on road ได้ Very good Very good.
โอเค นี่ครับ ก็ได้ทุกแนวจริงครับ แนวแดนแดนนี้ฟังมันจริง แล้วเดี๋ยวเรามาฟังแนวอื่นกันบ้างครับ